สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธันวรัตน์ สมบูรณ์ กำลังศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองเก้าสองสามศูนย์สองสามสาม วันนี้จะมาอ่านแบบฝึกหัดคำควบกล้ำค่ะ ทิดกวาดชอบเลี้ยงควาย ควายของแกมีเขาไปล่ไปทั้งสองข้าง วันหนึ่งทิดกวาดจูงควายไปใกล้ควายของเจ้าขวัญ เจ้าไปล่ของทิดกวาดเกิดไปทำสนิทสนมกลมเกลียวกับนางกลิ้งของเจ้าขวัญ เจ้าของก็หัวเราะชอบใจ เจ้าเปรียวของลุงปลั่งเกิดเขม่นเจ้าไปล่ของทิดกวาด จึงวิ่งรี่เข้าไปขวิดเจ้าไปล่ เจ้าของตกใจจึงเคว้งคว้างไขว่คว้าอะไรไม่ทัน ลุงปลั่งคว้าขวานจะขว้างควายที่ขวิดกัน บังเอิญขวานไปโดนต้นมะขวิด ลูกมะขวิดหล่นลงใส่หลังควาย มันตกใจเลยผละหนีกระเจิดกระเจิงเข้าไปในป่าหวาย บ้านเจ้าขรัว แขวงสงขลา คนขวักไขว่ มีหลายวัย กล่าวขวัญกันเสียงขรม จ่าโขลนโดนของขลังนั่งตรอมตรม ต้องประพรมมนต์เรียกขวัญกันวุ่นวาย ช้างโขลงหน้าแขวนเดินขวักไขว่ คนเดินไปหันขวับกลับขวัญหาย เสียงควายขวิดนกแขวกร้องก้องรอบกาย อันตรายรีบไขว่คว้าหากำลัง เห็นตาขวัญหันขวาคว้าขลุ่ยเป่า เคราะห์ไม่เบานั่งไขว่ห้างลงข้างหลัง แม่ขวัญอ่อนค่อนแคะแขวะเสียงดัง ตาขวัญฟังค้อนขวับลุกกลับเอย แหนะงูไม่งามอยู่ง่ามไม้ เหล่าลิงเลี้ยวไล่ไต่พฤกษา สองเสือสอดส่ายนัยน์ตา ช้างป่าสับสนไล่ชนกัน โน่นกาบินร้องกู่ก้องชื่อ ม้านั้นหรือเต้นสะบัดซัดเสียงลั่น ฝูงปลาในน้ำว่ายตามกัน นู่นเต่าขาสั้นดูขันดี ปูเดินเปะปะกะลูกน้อย กระรอกคอยเจาะลูกไม้ไม่หน่ายหนี หมีใหญ่เริงร่าท่าเข้าที กระต่ายมีสุขเต้นเล่นชมจันทร์ ไก่ป่าขันจ้าเสียงเจื้อยแจ้ว โน่นแนะแมวหางยาวหาวอยู่นั่น สุนัขน้อยเฝ้าคอยเจ้าของมัน ควายตัวนั้นซึมเซาดูเหงาจริง หมูอ้วนอุ้ยอ้ายย้ายตัวเดิน อึ่งอ่างเพลินโดดเล่นต้นไม้นิ่ง ชะนีน้อยห้อยโหนโยนตัวทิ้ง เจ้ากวางวิ่งเหยาะย่างอยู่กลางไพร นกฮูกครางฮือฮาบนคาคบ แพะหลบโถมถลากลางป่าใหญ่ ผึ้งโผผินบินว่อนว่อยู่ต้นไทร นกยูงไฝ่ชมฟ้าเวลาเย็น